มาเลยครับ เดินเข้ามาให้ในสุดเลยครับ วันนี้ไงๆแล้วทั้งวันเลยนะครับ
ครับเรามาร่วมกิจกรรมกันนะฮะ
ไม่รู้จะไปไม่รู้ ไม่รู้จะไปไหนนะฮะแล้วก็เดินตลาดน้ำวัดศรีนะฮะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับ
ครับท่านที่กำลังเดินชอบเดินชิมอยู่ครับอย่าลืมนะครับ วันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นะครับ งานประจำปีวัดศรีวลีน้อยนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 7 8 9 เลยนะครับ 3 วัน 3 คืนนะฮะ
นะครับมาร่วมฉลองวิหารอ่าพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่นะครับ
ใช่เขาเรียกว่าเบิกเบิกเนตรใช่ไหมฮะ
นะฮะ ใช่ครับ
แล้วก็เราก็มีมหรสพมากมายเลย
อ่า
ที่จำจำได้ก็จะเป็นลิเกคณะ
สองเทพบุตรสุดที่รัก
สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับแล้วก็
ไม่ได้ยินมา
จะไปเป็นพ่อยกใช่ไหม
ฮะผม
จะไปเป็นพ่อยกใช่ไหม
ผมอาจจะไปเป็นพระเอกที่พระเอกวันนั้นด้วย
โอ้ แน่ใจแน่ใจ <laughs> มาพูดแบบมั่นใจเลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกันไว้นะครับสำหรับงานประจำปีนะครับ งานประจำปีถือว่าเป็นงานที่ใหญ่จัดทุกปีนะฮะ
แล้วก็ แล้วก็
และปีนี้ก็ฉลองอาวิหารพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่อ่า
ครับแล้วก็จะมีลำไยไหทองคำ
ฮะมีลำไยด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห งานนี้งานใหญ่แน่นอนนะครับ
เราเห็นแต่เราเห็นอยู่ใน YouTube โอ้โหมันเต้นระเบิดระเบิดเลยสะบัดน่าดู
อ่า
ไม่ได้มีแต่ลำไยนะ ลิ้นจี่เราก็มีนะครับ
ว้า
นะฮะแล้วตอนนี้เราไปเจอตัวจริงกันสักทีเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ก็จะมีอีกคนนึงก็คือยูกินะครับ อยู่ค่ายเดียวกันยูกิไหทองค
อ่า
มามาคนละวันใช่ไหม
ำมาคนละวันครับเขายูกินี่เขาจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะฮะจะแต่ร้องหมอลำเก่งมากนะฮะ
ครับ ก็แม่เป็นคนอีสานก็เลยร้องเก่ง
ใช่
นะฮะร้องหมอลำเก่งนะฮะก็ฝากกันไว้นะครับ งานประจำปีงานใหญ่ทุกปีนะฮะวัดศรีวารีน้อยแต่
ของเราก็มีนะครับ
แต่อย่าลืมวันสุดท้ายวันสุดท้ายวันสุดท้าย
มี ของเราก็มีนะครับ นักร้องญี่ปุ่นนะฮะ
อะอะไร
เชื้อสายญี่ปุ่น
อะไร
น้องหมวยอะฮะ
อ๋อหมวย
ชื่อญี่ปุ่นก็อะไรโมโตจัง
โอ้โหนะฮะเอ่อวันสุดท้ายฝากไว้นิดนึงนะครับ วันสุดท้ายเนี่ยเขามีเขามีจับรางวัลนะฮะรางวัลรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ห้าคันนะฮะแล้วก็มีทีวี
ใช่ อันอันนี้อันนี้อันนี้คือเออผมก็ไม่เข้าใจผมฟังสปอร์ตดูแล้วเขาบอกว่า รางวัลที่หนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ห้าคัน
ใช่
ก็คือรางวัลที่หนึ่งนี่เอาไปเลยห้าคันเลยเหรอ
no ห้าคันห้าคนห้ารางวัล
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นรางวัลใหญ่มีห้ารางวัลก็คือมอเตอร์ไซค์ห้าคันเลย
อ๋อ ผมนึกว่า
ซื้อยังซื้อยังสองร้อยบาท
ใช่
อ่าสองร้อยบาทนะซื้อ
สบายมาก
ซื้อได้ที่กรรมการวัดหรือเจนุชซื้อได้เลยนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังผลงานเพลงกันต่อแล้วกันนะครับ